อีเลียม อีหา อะไรของมึงเนี่ย
ใครๆก็ว่าข้ากากัดไร้มารยาท
เป็นผู้หญิงต้องอ่อนหวานเรียบร้อยทำขนมแบบพี่เอง
เองรู้ไหมว่าเองเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉันเลย
พี่แรมของมึงน่ะเขาก็เปรียบเสมือนกับนางเอก ส่วนมึงน่ะอีเรียมก็เปรียบเสมือนกับตัวอิจฉา
เอาอีนี่
แต่ถ้ามึงอยากจะเป็นนางเอกเนี่ยเดี๋ยวกูจะสอนให้ไหม
ยังไงวะ
มันต้องเรียน acting กันหน่อยมึงเขินอาย เศร้า โมโห
มึงยังไม่เลิกกูวะ
บ้านไฟไหม้
ไม่จริงใช่ไหม
จริง
กูเกียบอยู่ในนั้นแล้ว
นี่มันนางเอกหรือคนบ้าเนี่ยอีดอก
ทุยทุยแกว่าชาตินี้จะมีใครรักฉันจริงบ้างไหมวะ คนเจ้าเจ้าอยู่ควายตดใส่ซะงั้น
เรียนอยู่ที่ไหน
พวกมันคือโจรฟันแดง เสือร้ายที่มีทั้งฝีมือและอาคมของขลัง มันออกปล้นชาวบ้านพร้อมจุดหมายที่สำคัญนั่นคือ การตามล่าหาหญิงสาวพรหมจรรย์
ใครอะหลวงปู่
อีเหลียม
อีเลียมมันเคยยอมแพ้อะไรง่ายๆเหรอถึงมันจะดูกะโหลกกะลาไปหน่อยก็เถอะ
มีใครจะไปกับพวกฉันไหมจ๊ะ
ฉันจะมาช่วยอีเหลียม
ไปช่วยอีเลียม
ก็ได้
อีเลียมมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่ใช่อีเหลียมกูคือเจ้าแม่
ใจเย็นๆเจ้าแม่
นี่ฉันเหลี่ยมรีบหนีไปจ้ะ
เอาดวงดีนะกู
มึงจะหนีไปไหนกูไม่ให้มึงไป ยายยายอย่าทำอะไรพวกฉันเลยนะจ๊ะ กูไม่สนกูจะทำฉันไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่ยายเลยฉันขอโทษนะจ๊ะ แกบอกว่ากูไม่สนกูโกรธ
นี่กูดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
อีเรียมซิ่ง 19 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์
เดี๋ยวก่อน